กูเห็นแต่มืออย่างนี้แล้วมันก็พยักหน้าโอเคโอเค
White person
ก็คือเขาถามใช่ไหมว่ามากันกี่คนเหรอ
เออ
ถามว่ายังไงแม่
ไม่รู้ก็มี
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาถามว่ามากี่คน
แต่รู้ว่ามาถามว่ามากี่คน
แล้วเขาถามว่ายังไงทำไมถึงรู้
โหจิตสัมผัส
ไม่รู้
สัมผัส
จิตสัมผัสนะครับอันนี้
ตาย
โอ้โหสุดยอดเลยพี่เอกกูริวเลยริวจิตสัมผัสเลย
ยอดเลย สวัสดีครับ
ถ้าเรา
ตอนนี้ก็ถึงฟุกุโอกะแล้วก็นั่งอากาศเย็นดีนะปะนั่งเอาผ่านนะครับไปโรงแรมเลย
อากาศเย็นดีสบาย คือรถ
ของไปฝากที่โรงแรมแล้วเดี๋ยวออกไปเดินเล่นกันหาข้าวทาน สวัสดีครับ มาเปิดรายการกันพูดเปิดรายการหน่อย
ต้องมีชื่อรายการนะ
โอกาสไปกับลิฟ
เฮงหมวย
เฮงหมวยเที่ยวกับเฮงหมวยนะครับ
Channel เที่ยวเฮงหมวยหาอะไรล่ะเที่ยวเฮงหมวยไม่ได้หลงตั้งแต่หากระตะแล้ว
ทัวร์ นำ
ร้านกาแฟ
แต่อย่างแรกเลยนะจะขอพูดนิดนึงก่อนก็คืออันนี้เนี่ยดีใจมากเพราะว่าเป็นทริปแรกเลยนะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยพวกคุณเนี่ยไปเที่ยวกันบ่อยผมเนี่ยไม่เคยได้ไปเที่ยวพวกคุณใช่ไหมเนี่ยเป็นทริปแรกที่หลังจากโควิด นะได้มาเที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตาเพราะว่าหลังจากนั้นก็เฮียปามาเฮียแบงค์เฮียเบนเที่ยวโบ๊ทก็แบบทำงานเนาะก็เป็นเที่ยวต่างประเทศด้วยกันครั้งแรกก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับอ่ะทีนี้เราอยู่ที่ไหนทำอะไรมีแผนยังไงบ้างครับ
กินกาแฟ แต่นี้หน้าหายหนุนต้องดูหน้าตัวนุน
ไม่เป็นไรเฮีย <laughs> ก็เลยเอ๊ะ
เออ เดินเล่นไปร้านอาหารอะไรนะ
แมนแล้วฮิรามัสึ กำลังจะเข้าไปทานอาหารกันนะครับฝรั่งเศส 1 ดาวนะครับ
And the French
เป็นไงบ้างครับเจเบ คิดเลย
เบนซ์มันจะแสดงท่าขิดนะ
อยาก
กินไวหน้าแดงเลยใช่ไหม
แดงจนซีดแล้ว
ผมตอนนี้เป็นเหรียญแล้วครับตอนแรกหลับตอนนี้ตื่นแล้วครับดูตาดูตา
ครับ เยี่ยมเลย
รีวิวอาหาร
ไม่มั่นใจว่าเคยว่าจำได้ไหมว่าเราเคยมาตรงนี้แล้ว
จำได้จำได้
นะ
แต่ตอนนั้นยังไม่มีกรอบ
ศาลเจ้าศาลพระภูมิใกล้ๆร้านอาหารนะครับ
คุชิดะคุชิดะคุชิดะชรัง
คุชิดะ ใช่
แห่ปลาดุกนะครับปลาดุก
แห่ปลาดุกนะครับนะ
จับปลาดุกแล้วน่าจะเอาไปจัดฟันซะหน่อย
จัดฟันเหรอ
ร้านอาหารเมื่อกี้โอเคไหม
บริการดีมากชอบอะไรเหรอชอบ
อร่อยมาก ชอบเมนูไหน
ที่เป็นไอศครีม
อ่าเหมือนกัน
ตัว sweet potato นะครับ
ผมเหรอ
เลย
ใส่น้ำมันเบคอนเนาะ
ใช่
ผมชอบหมดทุกเมนูเลย
เหมือนของหวานได้กลิ่นของคาวเนาะ
หวานคาว
ไม่ถามผม
แล้ว รองลงมาก็กุ้งห่อ
ชอบทุกเมนูครับ
เยี่ยมเลยเฮงๆตาแดงๆจะหลับจะขิดแล้ว <laughs> โอเคไหมเฮงไปเฮแบงค์
กูกำลังตื่นเต้นกับ
มาทำบุญมาทำบุญ
ปลาดุกอยู่
อันนี้เขามีงานวัดใช่ไหม
จัดฟันเหรอ
เขามีงานวัดแบบกาชาดไหมตรงนั้น
ไปเราเดินไปดู
เดินเล่นๆกัน อะไร
เก่านะอันเนี้ย
ตึกเก่าซื่อๆแปลไม่ออกใช้ ChatGPT หรือว่า Google Translate เลย
แหมพูดเสมือนรู้มากเลยคอขวด
เหมือนเป็นบ้านอะไร
นี่อยู่ที่สวนเทนจินนะครับเทนจินเซ็นทรัลพาร์ค พอดีจะไปหาข้าวกินเมื่อวานไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่าหนาวไปหาข้าวกินตอนเย็นเฉยๆเนาะ
คล้ายๆเป็นศาลากลางจังหวัด
เออ
เนี่ยเพราะตรงนี้เขาเรียกเซ็นทรัลพาร์คไงแต่ไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าเซ็นทรัลพาร์คที่นิวยอร์กนะ
อ๋อ
นี้เดี๋ยวจะไปหาเทมปุระกิน
เออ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 ด้วยมีน้ำพุน้ำอะไรด้วยนั่นน่ะมันฉีดอะจูจูจู
มีเมเดโอคุกุกับ Prefecture
ปีโชวะที่59
หัวไอ้ยา
ต่อแถวนะครับ แถวยาวมากเลยนี่ตรงนี้
ดูด้านใน
แล้วก็จะไปม้วนด้านในตรงโน้นนะครับ ดูแล้วน่าจะมีครึ่งชั่วโมงอยู่นะ
ไม่ ข้างหน้าที่เฮียดูตัวเลขอะรอบอะได้ประมาณ25 คน
เดี๋ยวจะเป็นร้านเทมปุระนะครับเทมปุระที่เขาทอดสดๆแล้วก็มาวางให้สดๆด้านหน้าเลยอ่ะเรารอกัน
มันคุณน้ำมันงาแน่เลย
หิวแล้ว
I guess the apple could turn yellow or green. I know there's lots of different nuances to you and to me. I wanna grow the apple, keep all the seeds, but I can't help it.
ชอบไหมแม่อันนี้
ชอบชอบอร่อย
อร่อยนะ
เออเขาทอดแป้งบางๆ
เยี่ยมเลยนะ
อืมอร่อย
ไม่ข้าวแห้ง
อืมอร่อยมากครับมากินครั้งที่สองแล้วอร่อยจริง
น่ะใช่เรามากินครั้งที่สองแล้ว
ครับ อร่อยมากเลยครับ ยาวกว่าเดิมครับกินปีแรกมากินก็อร่อยนี่ก็อร่อยเหมือนเดิม
ครับ อร่อยเหมือนเดิม ถ้ามาก็ต้องกลับมากินที่เดิมนะ
กลับมากินอีกครับถามดูตัวเฮียกับยีเฮีย
เยี่ยมเลย สมคำล่ำลือไหมรอชั่วโมงหนึ่งคุ้มไหม
ไอตัวแย่งซีนคือปลาหมึก
<laughs> ชิโอคาระที่เขาวางให้ข้างๆนะ เราก็จะเดินทางไป hiroshima กันแล้วนะครับอันนี้ตามจริงไฟเราบ่าย 1:30กลับกันเลยทันก็ทันถ้าไม่ทันก็จองรอบใหม่
Exit on a whim. Hopefully we find it again. I'm tired of turning back. Just keep on moving down the track, and if the horse lies down, there's a push just a mile up down. If the horse lies down, wake me up to drive, wake me up to drive. Even if I'm tired, I don't wanna miss the ride. Wake me up to drive.
ตอนนี้ก็กำลังเช็คอินนะครับ
ใช่ครับ
ใช่เพิ่งเข้ามา
ตอนนี้อยู่ที่โรงแรม The Knot นะครับสวยดีเนาะโรงแรมใช่
อืม
เออ
น้องโบ๊ทเดี๋ยวไปหยิบขนมมากินหน่อย
เราจะเช็คอินนะเสร็จแล้วเราก็จะเดินไปตรงนั้นอะไรนะพิพิธภัณฑ์เนาะ
พิพิธภัณฑ์
อยู่ด้านหลังป้าเลยเนี่ย
ฮิโรชิมา
มองเห็นเลย
เออ
กำลังถ่ายรูปนะครับ เจ๊แบงค์เฮ็ดอย่าง
ไม่รู้ว่ามันเปิดทางไหน
พยายามจะเปิดกระจกนะครับ
ลองขยับดึงเข้าดึงออก
เนี่ยขยับทุกทางเลย
วิวสวยนะเนี่ยตามจริงแล้ว
ไม่แล้วเฮียก็เลยดูตรงนี้ว่า
Welcome to ห้องนอน โอเคเลย วิวก็สวย ได้วิวตรง Memorial Park ตรงนั้น
แล้วก็เห็นกูซึ่งงัดหน้าต่าง
เดี๋ยวเราไปกินกาแฟแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพิพิธภัณฑ์กันนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปถาม
เจ๊หมวยมาโสเหล่อะไร Hiroshima Peace Memorial Museum นะครับไป
ซื้อคนเถอะ
สรุปไม่ได้ซื้อคนซื้อกระตู้อยู่ดี วิดีโอครับ
นู่นเลย
นี่ถ้าเปิดรายการเอาให้เห็นตึกเนี่ยบน
ตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่ห่างจากตรงที่อะไรนะ Little Boy ปล่อยไว้เนาะประมาณไม่กี่ร้อยเมตรเอง
ทิ้งระเบิด
ข้ามน้ำไปก็ถึง
อันนี้คืออะไรนะเขาเรียก A bomb ใช่ไหมโดม
เอบอมโดมเนาะ
A hypocenter จะอยู่ประมาณ
ตรงแถวๆตึกนั้นแหละว่า
หลังตึกเนี้ยไปสักไม่เกิน100 เมตรอะตรงเนี้ย
ก็มา hiroshima ก็มาดู museum พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับสงครามโลกตอนนั้นที่เขาถูก A-bomb ลงเนาะหดหู่มากเลยก็ เป็นไงบ้างเมืองนี้ hiroshima แน่นอนว่าเนื่องจากมันเป็นเมืองที่แบบก็ออกก็ถูกสร้างถูก plan ขึ้นมา relatively ค่อนข้างใหม่เนาะก็ไม่กี่สิบปี80 ปี มันก็เลยแบบรู้สึกว่าสะอาดรู้สึกแบบจัดผังเมืองดีรู้สึกใหม่แล้วก็ผู้คนค่อนข้าง
อเมริกาเยอะ รู้สึกใหม่ดี สงบสุข
สงบถ้าเทียบกับฟุกุโอกะเนาะ
ไม่เคยพูดนะ
เออ
อ้าวเฮงหมวยอะไรเฮงหมวย
เด็กหมวยอยู่นี่ค่ะ ว่าไง
ทริปนี้มา hiroshima
ใช่บอกไปแล้ว
ตะกี้เข้าไปดู
บอกไปแล้วบอกหมดแล้ว
พิพิธภัณฑ์
โอเค
ตัดออกนะลูกยังไง
ไปต่อไม่ตัดหรอก
มึงถามกูกูก็บอก
ช้าไป
นานมาก
เขาดูสงครามมานานมากมาสานฝันเฮียเฮงนะครับ
เออ
โอ้
ดูตั้งแต่ว่าจำความได้นะเอาจริงๆ
นั่นแหละ
เออ
แล้ว
ดูหอกโมกศักดิ์อ่ะ
โอ้โห
เอาแล้ว
YouTube เนี่ยเปิดเข้ามาเนี่ย
ตัด โมคศักดิ์เนี่ยตัด
When I trip through your candy coating, you're stuffed with insulation.
อร่อยค่ะ
อร่อย
อร่อยเอาไปว่าอร่อยครับเกลี้ยงเลยดูสิ
เออ
โอ้
บนเรืออะไร
บ่เหลืออะไรเลย เป็นไงเบ
อร่อยมากโอ้เกลี้ยงเลยเนี่ยดูสิ
ใช่เกลี้ยงเลยอ่ะดังนะที่นี่ hiroshima มีสไตล์ของตัวเองสไตล์ตัวเองเป็นไงครับใส่เส้นนะครับเป็นคนชอบกินเส้นนะครับที่นี่
ก็ใส่เส้นแล้วก็มีเส้น ให้เลือกเนาะมีโซบะกับอุด้ง
เออ เออครับรอประมาณครึ่งชั่วโมงก็โอเคนะผมว่า
ใช่หมายถึงว่ารอครึ่งชั่วโมงนี่คือต่อแถวนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วอาหารอร่อยครึ่งชั่วโมง <laughs> โอเคไปเดี๋ยวไปเดิน
ใช่ใช่
นี่นะ
โนโน
แล้วก็โคจิ นั่นรู้จักเพื่อนใหม่ด้วยนะครับที่นี่
Say hi.
สวัสดีเจ๊หมวย
เอา สวัสดี วันนี้จะมากินกาแฟ เห็นเขาบอกกาแฟร้านนี้อร่อย
ครับ ร้านนี้เป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากๆเลยครับเม็ดดีมากแต่ว่าร้านเล็กกว่าที่คิดเนาะเข้าไปปุ๊บก็มีแค่นี้เลยนะ
อ่า อร่อย ไอ้ร้านเล็ก แต่เห็นเม็ดกาแฟเยอะนะเมล็ดกาแฟ
เออ ใช่ นี่เขาก็ทำคนเดียวเลยนะครับเดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะ
ข้าว
ร้านกาแฟนะครับที่ชื่อว่าคิวนะ เป็นร้านที่เล็กน่ารัก พ่อหนุ่มคนนี้ทำกาแฟโอเคเลยอันนี้ก็เดี๋ยวเรา ยังอยู่ที่ hiroshima เราจะไปเกาะอะไรนะเฮีย มิยาบิ มิยามัสึ
มิยาจิมะ
มิยาจิมะนะครับ
อันนี้ก็อะไรเนี่ย
ไม่มีใครฟังเราเลยรู้สึกไงครับเบรีวิวชีวิตหน่อยสิ
อันนี้เหรอ
รีวิวชีวิต
อันนี้เป็นเอธิโอเปีย
เดี๋ยวทริปนี้ so far เป็นไงบ้างนี้วันที่3แล้ว
อากาศเย็นทุกวันนะครับก็วันนี้น่าจะหนาวที่สุด
หนาวที่สุด
โอเค
เราต้องใช้เวลาเดินทางอีก1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงเนาะไปเดี๋ยวโบ๊ทรีบกินแล้วเดี๋ยวไปกันครับผมแนว ฝูงงัวกำลังถูกต้อนนะครับ
แม่ตื่นเต้นไหมได้ขึ้นเรือ
ได้ขึ้นเรือตื่นเต้นไหมเจ๊หมวย
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นจะขึ้นไปชั้นบน
อันนี้เราไปไหนนะเบ
ไปเกาะกูด
どこへ行くのか嵐の中で。
ตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะ
มิยาจิ
ซึ่งที่นี่เขาก็จะดังอานาโงะเนาะปลาไหลทะเลแล้วก็หอยนางรมนะครับคากินี่เราก็มาหนึ่งในร้านที่บอสมีคนแนะนำไว้ save ไว้หนึ่งในร้านชื่อดัง
นี่เขากำลังย่างเลย
นี่เลยนะฮะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวมันจะเหนียวไม่ถ้าเทมปุระมันก็จะ
โอ้หมดแล้วนะครับผมเป็นไงบ้าง
น้องมันจะได้ทุนในเงินเดือน
อร่อยมากมันแบบ
สมคำล่ำลือไหม
รสชาติของน้ำทะเลอะ
ก็อยากให้มัน
ก่อนนะ
มันเค็มแบบ
ทำกับข้าวอย่างเดียวลูก
เค็มแบบสดชื่นนะ
แค่แห้ง
อร่อยที่สุดเลยครับ
เลยหลงลืมเลย
อร่อยอร่อยกว่า
เป็นไงพี่หมวย
อร่อยมาก
เมื่อวานอีก
ปกติเป็นคนไม่ชอบหอยแต่มากินที่นี่แล้วชอบ
ไม่แล้วหอยมัน ตัวใหญ่นะหอยแบบขาวๆชมพูชมพู เด้ง
โคเชียนใช่
อันนี้เป็นตู้ vending machine นะครับ
ช็อกโกแลต
ตู้ vending machine ที่ขายแมนจูเนาะ
ครีมน่ะอยู่
ครีมอ่ะ
ก็คือตามจริงเนี่ยตอนผมหาพวกร้านอาหารอร่อยๆเนาะหาแมนจูที่มันได้คะแนนแมนจูเหมือนขนมหวานที่นี่นะครับที่เขามีชื่อเสียงที่ได้คะแนนเยอะๆเนี่ย
เม
อันนี้มันได้คะแนนเยอะกว่าหลายร้านค้าอีกนะอันดับต้นๆเขาบอกว่าอร่อยอันดับต้นๆเลยก็เลยอยากลองดูเดี๋ยวมาลองกันดีกว่าหน้าตาน่า
นั่น
กินแล้วนะหนึ่งสองสาม
จะอร่อยนะ Uno dos tres เป็นไง
เสียบเข้าไปแบงค์
มันดูน่ากินนะสีอะไรต่างๆเนี่ยรสชาติเป็นไงปลาอธิบายหน่อย
ยังเคี้ยวอยู่
แม่กินเลย
เหมือนกินขนมน้องไข่
อะไรบ้านเราน้ำไข่เหรอปลาป้อนบนหน่อย คล้ายๆขนมไข่แหละ อร่อยดีนะ เขาอยู่ใส่กันครับแล้วอยู่ใส่ครับตอนนี้
เอาจริงๆ
วัดด้านบนเนาะ
ตอนนี้เขารู้แต่ว่ามันเป็นหวัดแต่วัดซื้ออย่างบุ
ดูโบราณอยู่ด้วยเนี่ย มาเบิ่งวิวกันดีกว่าครับ ก็ในนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับ hiroshima แล้วก็หาอะไรดื่มหาอะไรทานชิลๆนะครับ
เรื่องหิมะน่าจะเรื่องหิมะ
ดู
Go
世界の縁で銀河に耳を澄ませて、そよ風くるぶしに光る。
โครงสร้าง
บอกเลยฮอกไกโดขี้ไปเลย
ที่นี่
เหรอ
ก็คือ rooftop ของทางโรงแรมนะครับ เรามาหา drinks ดื่มกันนั่นเอง แล้วก็ snacks กินนะครับ
ดึง
ผมก็ดื่มยามาสกิ 12 ปีให้ลองชิมดูได้นะ Cheers ก็เดี๋ยวเราจะออกไปเดินเล่นดูเสื้อผ้านะแล้วค่อยหาอาหารทาน โอเคขี้เกียจถ่ายแล้วมันหนาวขี้เกียจหยิบกล้องออกมาถ่าย แปลว่าถ้า
แบตมันหมดอ่ะ
แบตก็จะหมดแล้วด้วย โอเคบ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่ายใหม่
See you.
See you.
สังคมก้มหน้านะครับ อืม ดีเนี่ย
พุดดิ้งพุดดิ้ง
อืมอร่อยอร่อยอร่อยทำเอาเกรยได้หอมมากตัวเนื้อมันหอมจริงๆยังไงหอมไหม
คาราเมล
อร่อย
หอมมากหอมมากคาราเมลแท้ครับต้องขม เยี่ยมเลย
For a chemical imbalance, you sure know how to ride a train. Your revolution is a deathbed, and the music is your maid. When someone
ถึงทากามัตสึแล้วนะครับวันนี้ก็
ตื่นเต้นมาก
ทากามัตสึแล้วแน่นอนว่า Kagawa เนี่ยชื่อจังหวัดนี้เนาะ Kagawa เป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงเรื่องอูด้งมากๆเราก็เลยมาเริ่มอูด้งกับร้านที่แบบเป็นสเกลใหญ่หน่อยแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปหาอูด้งที่เป็นที่ฟู้ดี้แนะนำแต่เห็น
เดี๋ยวมาเทให้เมียก่อน อันดับหนึ่ง
คิวแล้วตกใจอ่ะเวทต่อกันยาวประมาณ50 เมตรอะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าร้านไหนเราไปได้ใช่ใช่
ต่อคิวกินน่ะเหรอ
มันเปิดแป๊บเดียวด้วยนะแบบเปิดแบบ11 โมงปิดบ่าย 2อะไรเงี้ยเปิด 3 ชั่วโมง
ใช่ใช่ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นบ้านนอกกันเนาะ
อือหือ บ้านนอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเก็บ
อันนี้อันใหญ่ของแม่
เอาแม่ก่อนเลย
อันใหญ่
ค่ะ
โบทเตือนแล้วนะ โบทเตือนแล้วนะ
นี่ขนาด
เตือนคุณแล้วนะ
นี่ขนาดเราไม่ได้ upsize นะ
ขนาดชะ
โบทเตือน
ไซส์
เตือนคุณแล้วนะ
แล้วนะ มื้อเย็นวันนี้เนี่ย
เนี่ยเขาที่โฆษณา
จ่ายแพงแล้ว
เตือนคุณแล้วนะ
ถ้าไปอิ่มๆนี้อย่าโทษกันนะ
ไป
คุณไม่ได้กินอร่อยนะเพราะคุณ
นี่อะไรวะแบบพูด
อันนี้คืออันที่เฮียสั่งใช่ไหม
อันนี้ของโบทนี่ของโบทอันหน่อย
ประมาณเนี้ยถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะ เป็น feel แบบ
ไม่ใช่อันนี้คืออันที่เฮีย
มันก็เป็นเสียง
อันนี้ไม่ใช่อย่าใส่
สั่งใช่ไหม อ๋อโอเคโอเค
มันไปอย่างเงี้ยเนี่ย
เออไม่แล้วสักพักหนึ่ง
เราจะได้รู้ว่าของมาครบไม่ครบ
คือเราอะถามเรื่อง
นี่น้ำประปาอยู่ไหนวะแก อันนี้นี่น้ำ
คือเราถามเรื่องสถานที่เนาะแต่มันกันมันเลยตอบมาเป็นว่าเฮ้ยงั้นคนไปกินอูด้งแล้วกัน
เอามา
เออ
อูด้งที่เนี่ยอร่อยมากอะไร
ใช่เขาบอกว่าเนี่ย number one เลยนะอิชิบันเลยนะ number one เลยที่หนึ่งในใจเลย
อาม่าได้ก่อน
ดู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 
กินเสร็จทีหลัง
ดูชิ้นใหญ่ๆเลยนะดูดิ
เยี่ยมเลยไหม
เต้าหู้ชิ้นใหญ่ๆเลย
หล่นน้ำกระจายกูขำเลย แล้ว
เส้นที่เฉยอร่อยเลยนะตัวที
เส้นเฉยๆก็อร่อย
texture ดีมากกลิ่นก็ดี
เส้นสดเส้นสด
แซ่บหลาย
เอาเลยครับ
งั้นไปนั่งตรงนั้นก็ได้ เดี๋ยวไปเอาตรงนี้
เมือง takamatsu เมืองเล็กๆนะครับ อันนั้นมีภูเขา ไปเราต้องทำเวลาไปเลยไหมฉี่แล้วไปเลย อันนี้ห้องนะครับ ห้องที่คุ้มเพราะว่านั่งนอนพร้อมกัน 5 คน
ห้าคน
3 4 5 6 ได้ถึง6 คนเลยด้วยซ้ำตามจริงแล้ว
ห้าคนหนึ่งห้องนี่9,000กว่าบาท
เยี่ยมห้องน้ำกี่ห้องเฮีย
อันนี้ห้องอาบน้ำนี่ห้องน้ำ
โอเคได้ได้ได้
แยก
อยู่ใส่กันครับนี้
ปราสาทชื่ออะไรนะ
ก็ takamatsu จิโก
ทากามาสึทากามาสึเด
ปราสาทประจำเมือง takamatsu ในแต่สวนก็สวยสะอาดและน่าเดินมากเลยเนาะอันนี้
ถ้าจะไปฮาวายจากเมืองไทยต้องต่อเครื่องที่
ปิดร้าน private เลยนะครับ
จริงๆมาต่อที่ไต้หวันได้
Tabelog 4 จุดเกือบ
ได้
4.2 นะ
รสชาติมันซับซ้อนอ่ะ
เนาะ
มันมีเค็มมีหวานมีมัน
กิน ตาม Southern ตาม Southern
อยู่ในเดียวกันเลยนะ
อืม
อ๋อโอเค มันมีเกลือ
อ๋อเบนเข้าใจแล้ว
อืม
มันต้องเสิร์ฟไวน์หวานเพราะว่าไอเนี่ย
ใช่
มันเค็มมันมัน
อืม
แล้วพอเราซัด ไวน์หวานเข้าไปปุ๊บแล้วมันไปตัดเนาะไปตัดเลี่ยน มันจะปุ๊บพอดีเลย อร่อยจริง
ดูหน้าพ่อกูดีกว่า
อร่อยจริง
อันนี้ดูง่วงเลย
ง่วงง่วง ไม่ง่วงอร่อยจริงอร่อยจริง
ตบท้ายนะครับก็จะมีชากาแฟกาแฟก็เยี่ยมมากแล้วชาก็อร่อยมากเลยเนาะเจ๊หมวยบอกแล้วเขามาเป็นเซตเซตโต๊ะอย่างเงี้ย
อร่อยหอมมากเลย
ยิ้มหน่อยแม่ยิ้ม
เจ๊หมวยยิ้มซิ
เออเทชายิ้มด้วย
เมืองสะอาดนะ
เออโอ้โหสุดยอดเลยครับเสียเล็ก ทางมาลายนี่ไม่ให้จางได้เลย บ้านเรามองแล้วมองอีก
สวัสดีสวัสดีหนาวมากวันนี้ตามจริงความรู้สึกหนาววันนี้ว่าหนาวสุดเลยในความรู้สึกนะ
เพราะวันนี้มันเยือก
ใช่
ลม
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่6 7นะ
7พรุ่งนี้ค่ำกลับ
พรุ่งนี้ข้ามกลับนะครับวันนี้อยู่ Takamatsu อยู่เลยเดี๋ยวเราจะไปสวนที่มีชื่อเสียงแถวๆนี้กันเสียงอะไร รินซุกิอะไรสักอย่างเนาะ ก็อยู่บริเวณตลาดของเขานะครับผมต้องบอกว่าเมืองเนี่ยสะอาดมากๆมันสะอาดเงียบสงบเป็นเมืองที่ชอบมากๆก็แนะนำมาเที่ยวได้นะเดี๋ยวเรา plan ที่จะกลับมาเที่ยวอีกเช่นเดียวกันนะ ตอนนี้ก็อยู่ในร้านอูด้งชื่อดังของจังหวัดนะครับ นางก็จะทำให้เราเลยใส่ถ้วยแล้วเราก็มาเติมน้ำซุปเองลวกเส้นเองนะครับตรงนี้ แล้วก็หยิบอะไรเพิ่มเองได้หมดเลย ก็มายืนกินได้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ร้านนี้ตาเบล็อกได้ 3.7 กว่าเลยนะ
เฮ้ยอร่อยสภาพร้านอาจจะ local มากๆมากๆถ้าไม่ได้เข้าไปดูก็คงไม่กล้าบิดแกแวะกิน
<laughs> อันนี้ขนาดดูยังไม่ค่อยกล้าแวะเลย
อืม
หน้าร้านยังไม่กล้าเข้ามาเลยนะ
ครับอันนี้ก็ต้มเส้นเองอะไรเองนะบ้านๆดีราคาโดยรวมก็ถ้วยหนึ่งเนี่ยถูกกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านเราอีกนะเดี๋ยวนี้
อืม ถูกมาก ถูกมาก
250 เยนนะ
ถามกันอยู่เลยมันก็ได้กำไรไหมอ่ะ
<laughs>
ถูกแล้วอร่อยด้วย
อืม
เยี่ยมเลยครับ
สะดวก
เยี่ยมเลยนะเป็นอูด้งที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยนะในนี้ นะ
มันแบบเหมือน ชื่อร้านนี้
ผมก็ชอบ เอาดูไปเลยถ้าอ่านไม่ออกหรอก
<laughs>
นะห่วงนะร้าน
หนาวอ่ะ
หนาวนะน้ำตาไหลเลย
ใช่หนาวใช่ ส่วนนี้
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สวนรินซุชื่ออะไรวะวันหนึ่งนะอ่านก่อน ริสุรินการ์เด้นนะครับ ก็เป็นหนึ่งในสวนที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เก่าแก่ด้วยเขาใช้คำว่าเป็น Japan's largest cultural property ก็คือแบบ property ทางวัฒนธรรมเนาะ ที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นสวนที่เขาได้มีการดูแลต่อเนื่องมา 400 ปีแล้วนั่นเอง
ส่วนนี้ต้นสนต้นใหญ่ๆต้นหนึ่งเนี่ย เขาเขียนว่าปลูกเมื่อปี1899เลยนะ
อ๋อใช่แต่ว่ามันต้องมีต้นที่อายุเยอะกว่านั้นอยู่แล้วเพราะมัน 400 ปีเนาะที่นี่ แต่ว่าเขาดูแลดีมากสะอาดมากนะฮะที่นี่ ไปเดี๋ยวพาเดินเล่นดูรอบๆแล้วกัน
たやすく登れてしまう月のかあの子はまだ私たちいくつも約束をしたまま。嵐のように吹く風、頬は濡れて
ครับ
波。
เป็นไงกินมา3ร้าน ร้านเนี่ยคะแนนสูงสุดเลย
อร่อย ถูกด้วย
คืออันนี้มัน
หมาชอบร้านเล็กๆอ่ะ
ไม่ตกคนนะไม่ถึง 200
เมื่อวานเอ้ยเมื่อเช้า
เออลืม
อ่
คือเบนชอบร้านนี้ตรงที่ว่ามันมีหลาย option ให้เลือก
Option มันเยอะ
ของทอดก็
อ่า
มีทั้ง
อยากกินอะไรเลือกเอาเลย
ทอดดี
แบบของทอดเยอะกว่าดีกว่า
เออ
ส่วนเมนูตัวโอเด้งไม่ใช่โอเด้ง
อุด้งอุด้ง
อูด้ง
อุดรอุดร
ก็มีให้เลือกเยอะกว่า
อ่า
แต่ถามว่าตัวรสชาติยังชอบน้ำซุปร้านตอนเช้า
เมื่อกี้ใช่ใช่จริงก็เยี่ยมทั้งคู่นะครับถ้ามีเวลาก็มาได้นะฮะแนะนำเลย
ไป
เยอะมาก
เยี่ยมเลยไปตอนต่อไปโอซาก้า
เออ ไปกินกุ้ง
Crossed 12,000 miles looking for your face, only to find not a trace. Even the memory of your mouth tries to disappear.
เด็กๆเล่นกัน
Little lights turning.
นะครับเด็กน้อย อันนี้ก็พอดีพอมาโอซาก้าก็ส่วนใหญ่ก็ช็อปนะครับก็ไม่รู้จะเอามา
วันสุดท้ายแล้ว
ไม่รู้จะเอากล้องมาถ่ายทำไมว่าก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายจะมาเล่า รีวิวทริป ก่อนปิดกล้องแล้วกันอ่ะเฮียมีอะไรจะว่าบ่
ที่มาญี่ปุ่นก็จะเสียตังค์ไปกับเสื้อผงเสื้อผ้าซะเยอะทริปนี้แปลก
<laughs> ก็เสียเยอะอยู่เนี่ย
ไม่เยอะ
อันนี้เทียบโอ้โหแปลว่าก่อนอันนี้คุณซื้อเยอะมากไง
ไม่เยอะเลยอยู่กับน้ำเมาเป็นหลัก
ใช่ไหม พาเฮเบนเสียเงินไวนะครับนี่นั่น
กินแต่ละมื้อนะหมดไปมี 5-6 พันนะ
เออ <laughs>
บาทนะไม่ใช่เยนนะ
เออเออนิดหน่อยนิดหน่อยนานๆทีเพราะ
เออแปลกดีแปลกดีได้เพื่อนนะ
เราได้เจอ
ได้เจอใช่
คนจีนเนาะ แล้วก็เจ้าของร้านน่ารักน่ารักเยอะเลย ว่าส่วนตัวบอสสนุกเพราะว่าไม่ได้มาเที่ยวกับที่บ้านเนาะเป็นเวลา4-5 ปีเลยตั้งแต่ตอนโควิดแล้วหมายถึงไม่ได้มาเที่ยวต่างประเทศด้วยกันในนี้ก็จะเป็นครั้งแรกก็ happy ดีครับผม สนุกดีมาเที่ยวกับครอบครัวโอเคก็ตามนั้นยังไงก็ฝากติดตามรายการต่อไปนะครับ
สนุกดี ต่อไปเราจะไปที่ไหนกัน
ไม่รู้เลยอะ <laughs> แต่ว่าแผนไว้แล้วว่าจะกลับมาชิโกกุอีกครั้ง
อืม
ที่แน่ๆนะครับ
ภูมิภาคนี้ยังให้เที่ยวอีก
น่าค้นหาอีกเยอะใช่ใช่
อืม
โอเคงั้นสวัสดี
ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ด้วยนะกดแชร์ด้วย
<laughs>
โอเคไหม
โอเค ทริปนี้เป็นไงบ้างเสี่ยเฮง
ดีทุกอย่างเลยครับ
ครับ
โดยเฉพาะอาหารน่ะ
อาหารอร่อยปะ
อร่อยอร่อยอร่อย
โปรดที่สุดเหรอ
ของโปรดที่สุดแตงกวาดอง
เอาดีๆอะไร
<laughs> เทมปุระ
ของเสี่ยแบงค์อ่ะ ของเสี่ยแบงค์เป็นไงทริปนี้
สนุกดี สนุกตรงที่ได้ไปที่ใหม่ ๆ บ้าง ใช่เออาก็โตเกียวโอซาก้าน่าเบื่อ
อาหารโปรด
ยังคงไปอูด้งอยู่
อูด้งร้าน
ยายแม่บ้านที่ให้ทำทุกอย่างเอง
อ๋อ <laughs> สุดท้ายเจ๊หมวยเป็นไงครับเจ๊หมวยเที่ยวกับโบ๊ทในรอบ 5 ปี
ก็โอเค ทั้งครอบครัวโอเค
แค่ก็โอเคเหรอ
โอเคดีเลย
แล้วอาหารอร่อยไหม
อาหารสุดยอด
ถ้าแค่โอเคเฉยไปเที่ยว
ดีดี
เขาใหญ่ก็ได้เนาะถ้างั้น
ดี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 สุดยอดสุดยอด
อาหารโปรดเหรอเจ๊
อาหารโปรดก็อุด้งไม่ต้องแพง
ร้าน airport แล้วนะครับผมกำลังจะขึ้นเครื่องเร็วๆนี้แล้วโอเค งั้นก็ตามนั้น Say goodbye เฮเบน bye bye
Bye, see you. Company.
<laughs>
キラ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 。